นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ รัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ก็ขอเจริญพร เจริญสุขแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งอุบาสกและก็อุบาสิกา ผู้ใจบุญใจกุศลทุกทุกท่าน ก็อนุญาตให้เอามือลงได้ ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับพระธรรมเทศนา ในวันอาทิตย์นี้ ขอใช้หัวข้อเรื่องว่า เปรตขอส่วนบุญ เมื่อเราพูดถึงเปรต ก็คือคนที่ ตายด้วยความโลภ มีความโลภ นะก่อนตาย เมื่อตายแล้วก็จะไปเกิดเป็นเปรต นั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจสดับรับฟัง มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ชีวิตด้วยกัน มีพ่อ มีแม่ มีพี่ชาย แล้วก็มีน้องชาย สี่คนญาติโยม ปรากฏว่า ครอบครัวนี้ ไม่ได้เป็นครอบครัวที่ทำบุญสุนทาน ความดีอะไรอะไรก็ไม่เคยทำ นะ บุญก็ไม่ทำ ไม่เคยเข้าวัด ไม่เคยสวดมนต์ ไม่เคยทำความดี แล้วครอบครัวนี้ญาติโยม ก็มีอาชีพ ในการ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะ เป็นพราน เป็น ไปล่าเนื้อนะ ประมาณนั้น แต่ปรากฏว่า ลูกลูกชาย ก็คือคนที่เป็นพี่ชายในญาติโยม มีความคิด ไม่เหมือนกับคนในครอบครัว เขาจะไม่ค่อยชอบไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกับพ่อแม่กับน้องชาย นะเขารู้สึกว่าการทำบาปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี มีความคิดไม่เหมือนกับพ่อแม่และก็น้อง ปรากฏว่าวันหนึ่ง พี่ชายคนนี้ญาติโยมลูกชายนะที่เป็นพี่นะคนโตนะ เดินไปเจอพระ ไปเจอพระกำลังบิณฑบาต ปรากฏว่า เมื่อเดินไปเจอพระ เขาระลึกชาติได้ นะ พอเห็นพระแล้วเนี่ยญาติโยมระลึกชาติได้ ระลึกชาติว่า โอ้ ตนเองเนี่ย ก่อนที่จะมาเกิดในชาติเนี้ย ตกนรกหมกไหม้มา แปดหมื่น ปี นะอยู่ในนรกมา แปดหมื่น ปีนะ กว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในชาติเนี้ย แล้วก็ระลึกชาติได้ว่า ชาติที่ทำบาปมากที่สุดก็คือ ชาติหนึ่ง ได้เกิดมาเป็นพระราชาญาติโยม เกิดมาเป็นพระราชา วันหนึ่ง พระราชาพระองค์นี้ได้ทรงเสด็จประพาสอุทยาน นะได้เนี่ย ประพาสสวนนะอุทยานนะ ก็ทรงช้างมาขี่ช้างนะญาติโยมแล้วก็มี เราเสนาอำมาตย์นางสนมติดตามกันเป็นจำนวนมากมาเป็นขบวนใหญ่เลยญาติโยม ปรากฏว่าในขณะที่พระองค์เสด็จประพาสมาในระหว่างทาง พบกับพระปัจเจกพุทธเจ้า กำลังบิณฑบาตญาติโยม ถ้าเป็นเรา พบพระเราก็จะดีใจนะ ยกมือไหว้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่บาตรแต่เราก็รู้สึกว่าเออดีใจ ใจดีนะ แต่พระราชาองค์นี้ญาติโยม เห็นพระกำลังบิณฑบาตเกิดความไม่สบายใจ เกิดความประทุษร้ายจิตใจญาติโยม เห็นพระแล้วรู้สึกไม่ดี คนใจบาปญาติโยม ปรากฏว่า พระราชาไม่ยอมที่จะหลบทางให้พระบิณฑบาต ยืนเต็มขบวนเต็มถนนเลยญาติโยม นะยืนเต็มเลย ปรากฏว่า พระราชานั้นเมื่อพระท่านเดินเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ญาติโยม พระราชาพระราชาก็ ลงจาก คอช้างญาติโยม นะเสด็จลงมาจากคอช้าง ปรากฏว่าเมื่อลงมามาทำอะไรญาติโยม ลงมาไปหยิบบาตร ไปหยิบบาตรในมือของพระ ท่านทั้งหลาย ในสมัยก่อนเนี่ยบาตรไม่ใช่เป็นบาตรแบบปัจจุบันนี้เป็นบาตรดิน เหมือนกับหม้อดินเผาคล้ายๆแบบนั้นเป็นบาตรดิน พระราชาหยิบบาตรของพระออกมา กระชากมือแล้วนะหยิบมากระชากมา แล้วก็ทุ่มลงที่พื้น ญาติโยมเอาบาตรของพระนะ ซึ่งมีข้าวอยู่เนี่ยทุ่มลงที่พื้น เป็นบาตรดินนะก็แตก เท่านั้นยังไม่สมสาใจญาติโยม พระราชาก็เอาเท้าเนี่ยไปขยี้ข้าว ขยี้ข้าวด้วยนะเอาเท้าเนี่ยขยี้ ขยี้ข้าวที่ตกที่พื้นที่บาตรแตก แล้วก็ยังไม่หนำใจก็ถมน้ำลาย นะถมน้ำลายลงไปที่กองข้าว ท่านทั้งหลายปรากฏว่าทำอย่างนี้แล้ว ความโกรธในใจนี่มันไม่ได้หมดไปนะ เนี่ยแค่เห็นพระนะญาติโยม พระราชากระชากจีวรพระออกมา แล้วก็เอาพระขรรค์นะเอามีดนะเอาดาบเนี่ยตัดจีวรของพระขาดหมดเลย พระท่านก็ละอายญาติโยมท่านก็หลีกหลบไปข้างทาง พระราชาสะใจญาติโยมโอ้โหได้ทำเช่นนี้ เหล่าเสนาอำมาตย์ราชนางสนมเห็นแล้วทุกคนตกใจในการกระทำของพระราชา แต่พระราชานึกว่าตนเองเนี่ยทำแล้วดีภูมิใจ นะนึกว่าตนเองทำแล้วดีภูมิใจมากญาติโยม ขึ้นไปบนคอช้างญาติโยม ปรากฏว่า ปรากฏว่า ช้างเนี่ยเดินออกมาก้าวยังไม่ถึงเจ็ดก้าว พระราชาองค์นี้เกิดความทุรนทุราย ญาติโยม เกิดความร้อน ร้อนมาก ร้อนตัวร้อนกายร้อนคอ ร้อนมากญาติโยม ความร้อนเกิดขึ้นมากในที่สุด พระราชานี้ตกจากคอช้างญาติโยม ตกลงมาแล้วก็มานอนดิ้นทุรนทุราย เหล่าเสนาอำมาตย์นางสนมได้แต่ยืนมอง ทำอะไรไม่ได้ พระราชานอนทุรนทุรายดิ้นไปดิ้นมาร้อน ท่านทั้งหลายปรากฏว่าไม่นาน พระราชาองค์นี้ก็สวรรคต นะสวรรคต คือตายพูดง่ายๆเมื่อตายแล้วก็ไปหมกไหม้อยู่ในนรก แปดหมื่น ปี พระราชาองค์นี้ก็คือ ลูกชายคนโตของครอบครัวเมื่อกี้ ลูกชายโอ้ เรานี่ในอดีตทำบาปมามาก ไปหมกไหม้ในนรก แปดหมื่น ปีนะ ชาตินี้มาเกิดในครอบครัวนี้ พ่อกับแม่นี่ก็เป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่ทำบุญสุนทานไม่เคยทำความดีอะไรเลย น้องชายก็เที่ยวเตะ พ่อแม่ไปหาทรัพย์มาได้นะญาติโยมพ่อก็ติดการพนัน ไปกินเหล้าเมายา แม่ก็ไปเล่นการพนันลูกชายก็คนเล็กก็ไปเที่ยว พี่ชายคนนี้ก็คิดว่า ถ้าเราอยู่ครอบครัวนี้เราคงจะต้องไปตกนรกอีกแน่ ต้องไปตกนรกอีกแน่ จึงตัดสินใจญาติโยมหนีออกจากบ้านเลย หนีออกจากบ้านเลย หนีไปบวชญาติโยม หนีไปบวชเลย นะเพราะว่าถ้าอยู่เนี่ยก็คงจะต้องกลับไปตกนรกอีกแน่นอน เพราะว่าครอบครัวไม่ทำอะไรญาติโยมไม่ได้ทำบุญสุนทานไม่ได้ทำความดีอะไรเลยในชีวิตนะ พ่อฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้สัตว์มาแล้วก็ เอาเงินไปกินเหล้า กินยาแม่ก็ไปเล่นการพนัน น้องคนเล็กก็ไปเที่ยว เนี่ยไม่ได้ทำบุญสุนทานไม่ทำความดีอะไรเลยญาติโยม พอพี่ชายคนนี้ไปบวชแล้วญาติโยมปรากฏว่า บรรลุเป็นพระอรหันต์ บรรลุเป็นพระอรหันต์ ท่านจึงได้ชื่อว่าพระโปฐิระ พระโปฐิระญาติโยม ก็มาพูดถึงครอบครัวญาติโยม เมื่อ พี่ชายออกหนีออกมาบวชแล้ว ปรากฏว่าวันหนึ่ง สามพ่อแม่ลูกเนี่ยออกไปหาปลาในทะเลญาติโยม ออกไปหาปลาในทะเลนะเห็นฝูงปลาเยอะเลย แต่วันนั้นปรากฏว่ามีพายุ มีพายุเข้า แต่ด้วยความโลภญาติโยม ด้วยความโลภของครอบครัวนี้นะ ต้องการที่จะจับปลาต้องการที่อยากจะได้ปลาเยอะ ไม่ยอมที่จะกลับเข้าฝั่ง ปรากฏว่า ปรากฏว่าเมื่อออกไปและโดนพายุซัด ปรากฏว่าทั้งสามชีวิตก็จมน้ำตาย จมน้ำตายเลยญาติโยม พอตายแล้วปรากฏว่าทั้งสามคนเนี่ยไปเกิดเป็นเปรต เนี่ยสามคนนี้ญาติโยมไปเกิดเป็นเปรต ตัวสูงเท่าต้นตาล สูงมาก นะปากเล็กปากเท่ารูเข็มตัวนี่ เป็นแผลผุพองไปหมด กินอะไรก็กินไม่ได้ นะกินอะไรก็กินไม่ได้ ร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือ กลางวัน กลางวันเนี่ยโดนแดดก็แสบร้อน นะ กลางคืนก็โดนพวกสัตว์ไล่กัดกินนะพวกหมาในพวกสุนัขจิ้งจอกไล่กัดกินนะ หนีญาติโยม หนี จะมาวัดก็มาไม่ได้เข้าวัดไม่ได้ นะเปรตนี่ญาติโยม ปรากฏว่า เปรตครอบครัวนี้ได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัส ทั้งสามทั้งเปรตทั้งสามตนนี้ก็คุยกันว่าเออ นี่เรามีลูกชายคนหนึ่งไปบวชนี่ นะพี่ของแกเนี่ยไปบวชอยู่นี่ แกลองไปหาพี่ชายดูซิว่า พอจะมีทางมาช่วยเหลือพ่อกับแม่ไหมเป็นเปรตเนี่ย ปรากฏว่าน้องชายก็ไปหาพี่ญาติโยม นะไปหาพี่เป็นเปรตนะ ไปยืนอยู่ที่ประตูวัดนะ เปรตเนี่ยไปยืนอยู่ที่ประตูวัดพอเข้าวัดไม่ได้ นะเทวดาไม่ให้เข้าวัด นะเทวดาให้ยืนรอข้างนอก นะยืนดักรออยู่ข้างนอกปรากฏว่าวันนั้น พระพี่ชายซึ่งเป็นพระอรหันต์นะซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่หนีมาบวชนะนะ ก็ทราบว่า น้องชายเป็นเปรตมาหา นะถ้าเป็นเราก็คงจะกลัวนะแต่นี้ท่านเป็นพระอรหันต์ ปรากฏว่า พระท่านก็ออกไปถามออกไปหา ไปถาม อ้าว ท่านเปรต มาทำไมเนี่ยมีอะไรหรือมาหาใคร เปรตตนนั้นก็บอกว่า เราเนี่ยเป็นน้องของท่าน นะเป็นน้องของท่าน นะเมื่อ เมื่อไม่นานนี้พ่อกับแม่แล้วก็เราเนี่ยตายหมดแล้วแล้วก็มาเกิดเป็นเปรต ตอนนี้ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสมาก ข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กิน นะตัวแสบปวดร้อนไปหมด บุญไม่เคยทำบุญไปไว้เลยก็เลยไม่มีอะไรจะกิน นะ เพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยทำคุณงามความดีอะไรเลยพอตายไปแล้วก็ไม่มีอะไร นะก็ต้องทุกข์เวทนาแสนสาหัส ปรากฏว่าญาติโยม พระซึ่งเป็นพระอรหันต์ก็บอกว่าเอาไม่เป็นไร นั้นโยมเปรตกลับไปก่อนแล้วกัน นะเดี๋ยวอาตมาจะช่วยเหลือเอง นะปรากฏว่าก็ให้เปรตนั้น กลับไปนะเปรตนั้นกลับไปก่อน ปรากฏว่ารุ่งเช้าญาติโยม นะท่านก็ไปบิณฑบาต นะท่านไปบิณฑบาต พอไปบิณฑบาตกลับมาญาติโยมท่านก็เอาอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตนะ เอาไปถวายพระ แบ่งอาหารไปถวายพระองค์นั้นองค์นั้นองค์นั้น พอไปถวายพระเสร็จแล้วท่านก็กรวดน้ำกรวดน้ำนะกรวดน้ำไปให้แก่เปรตเหล่านั้น ปรากฏว่าบุญที่พระท่านกรวดน้ำไปก็ไปเกิดเป็นอาหารทิพย์ เปรตเหล่านั้นก็ได้อิ่ม อิ่มนะ มีบุญมา มีบุญส่งให้มาอิ่ม นะ แต่ก็ยังปวดแสบปวดร้อนอยู่ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีเสื้อผ้าใส่ ปรากฏว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็ มาหาพระอีก นี่ พระคุณเจ้า พ่อแม่ไม่มีเสื้อผ้าเนี่ยปวดแสบปวดร้อนเลย ท่านช่วยหาเสื้อผ้าให้หน่อย นะ พระท่านก็บอกไม่เป็นไรกลับไปก่อนนะโยมเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการให้ ปรากฏว่าท่านก็เอา จีวรของท่านญาติโยมเอามาตัด เอามาตัดให้เป็นผ้าสบง นะเปิดให้เป็นผ้าสบงแล้วก็เอาไปถวายพระ ถวายพระถวายพระ เสร็จแล้วก็กรวดน้ำ นะกรวดน้ำอุทิศอิทังเมยตินางโหตุสุขิตาโหตุส่งไปให้ ปรากฏว่าเมื่อกรวดน้ำก็ ผลบุญก็กลับกลายเป็นเสื้อผ้าให้กับเปรตตัวนั้น นะพ่อเสื้อผ้าก็กลายเป็นเสื้อผ้าทิพย์ เปรตตัวนั้นก็มีเสื้อทิพย์มามีเสื้อผ้าทิพย์ นะก็ไม่กลางวันก็ไม่ร้อน นะกลางคืนก็ไม่หนาว นะแต่ว่าญาติโยม ก็ต้องได้รับทุกขเวทนาต่อไปเพราะว่าตนเองได้ทำบาปมา ถึงแม้ว่าพระท่านจะช่วยได้ก็คลายไปได้ระดับหนึ่ง ไม่สามารถที่จะช่วยได้ตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่บุญหมดแล้วเปรตนั้นก็หิวกินอะไรไม่ได้ ไม่เคยทำบุญ สวดแสบปวดร้อนไปหมดทั้งตัวเมื่อโดนแดด นั้นเปรตก็มาขอส่วนบุญอยู่เรื่อยๆญาติโยม นั้นท่านทั้งหลาย นั้นชีวิตของเรานั้น เราได้มาเป็นมนุษย์แล้วก็ถือว่าเราโชคดี นั้นคนที่ มีความโลภมากๆเมื่อตายแล้ว ก็จะได้ไปเกิดเป็นเปรต เขาว่าคนที่เกิดเป็นเปรตเนี่ยเพราะอาศัย กิเลสที่เรียกว่าความโลภนะก่อนตายมีความโลภมาก นะก็พอตายแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตดัง ครอบครัวที่อาตมาได้ชี้แจงแสดงมา นั้นในการแสดงธรรมวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา นะวันนี้ได้หยิบยกเรื่องเปรตขอส่วนบุญ นะขึ้นมาก็เพื่อให้ญาติโยมได้ฟังแล้วก็เกิดเป็นอนุสติสอนใจ ในการดำเนินชีวิตของเราต่อไปในวันในปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้า ให้ท่านทั้งหลายได้มั่นคงอยู่ในพระพุทธศาสนา ให้ท่านทั้งหลายได้หมั่นสั่งสมคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลหรือว่าจะเป็นความดีอะไรก็ได้ เราก็จะสามารถที่จะทำแล้วติดตามติดตัวของเราไปได้ในชาติหน้าภพหน้า เมื่อเราทำแล้วบุญเหล่านี้ก็จะบังเกิดเป็นความสุขแก่ตัวของเราเองในสัมปรายภพเบื้องหน้าสืบต่อไป นั้นการแสดงธรรมวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ขอความสุขความเจริญจงมีแต่ทุกท่านทุกคนเทอญ